ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับในส่วนของซุดฟรีๆ skin ปืนฟรีๆแล้วก็ของฟรีๆด้วยเหรียญกรอย่อหรือว่าเหรียญฟรีๆได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเหรียญฟรี แจกโค้ดสุ่มไม่มีเกลือสุ่มเว็บธาตุทองโซนสมัครสมาชิกง่ายมาตรงเติมเงินเลือกเติมโค้ดเอาโค้ดนี้ไปเติมนะครับทุกคนจากนั้นมาสุ่มไม่มีเกลือกันนะครับเนาะมีให้เลือกสุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้มาสุ่ม ไอ ดี แรกงบเก้าสิบเก้าบาทมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหม เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ไอ ดี นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าได้ ไอ ดี หมวก F มาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นะครับเสื้อ Facebook เข้าไปเล่นเกมมีหมวก F จริงๆด้วยคุ้มมากใครอยากสุ่มตามเข้าลิงก์ใต้คลิปมาเลยอย่าลืมใส่โค้ดสุ่มฟรีด้วยนะครับทุกคน นะครับก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะมาสอนรับแบบฟรีๆเลยนะครับแล้วก็จะมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับองค์น้องพี่ต่อบอกเลยนะครับเนาะไม่ใช่ต่อบอกนะครับองค์น้องก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าต่อไปนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของกิจกรรมเหรียญกรอย่อเยอะขึ้นแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเหรียญกรอย่อนะครับเนาะก็คือในปัจจุบันนะครับก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับแต่ในอนาคตนะครับองค์น้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเหรียญกรอย่อนะครับจะทำไล่หลายอย่างมากๆเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าซื้อของได้ซื้อตัวละครได้นะครับแล้วก็ซื้อสัตว์เลี้ยงได้นะครับเนาะแล้วก็ยังอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่ยังสามารถทำได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าเหรียญกรอย่อในอนาคตสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเนาะก็ต้องดูจากคลิปนี้เลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าคลิปนี้มีการแจกเพชรแบบฟรีๆด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วอยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับก็คือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรการีน่าฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมละกันนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือในอนาคตนะครับหรือว่าประมาณสัปดาห์หน้านะครับจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของหน้าตากิจกรรมนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็จะมีไฮยาโตะนะครับเนาะที่ถือบาเลตอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีแรงแดงด้วยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับใครที่แบบว่า อยากเล่นในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะเข้าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะโคตรดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับถ้าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะครับใครที่แบบว่ามีเหรียญกรอย่อนะครับก็สามารถเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้แล้วนะครับก็สามารถเล่นได้ง่ายๆนะครับเนาะก็คล้ายๆกิจกรรมตลาดแห่งความมืดเลยนะครับถ้าคนไหนมีเหรียญเยอะนะครับก็สามารถซื้อของได้เยอะกว่านะครับเนาะถ้าคนไหนมีเหรียญน้อยนะครับก็รีบหาตั้งแต่วันนี้ได้แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ยังพอมีเวลาหาอยู่นะครับเนาะกับการหาเหรียญนะครับก็คือโหมดที่หาได้เยอะสุดนะครับก็เป็นโหมด สี่ สี่ นะครับและปัจจุบันในโหมด สี่ สี่ นะครับก็มีการ re-rank ด้วยนะครับก็คือจะได้ดันดาวไปด้วยนะครับแล้วก็หาเหรียญไปด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่แนะนำเลยนะครับว่ารีบหาเหรียญไว้เลยนะครับเนาะได้ใช้กันทุกคนแน่นอนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนใดนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เนี่ยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมเมื่อจิ้มเข้ามานะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือเมื่อเราจิ้มเข้ามานะครับเราก็จะมาเจอหน้ากิจกรรมนะครับที่แบบว่าเราจะได้ใช้เหรียญซื้อนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเราอยากได้ท่าทางนะครับเนาะก็คืออยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ถ้าเราอยากได้ตัวละครก็มีนะครับเนาะ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับเนาะ skin ระเบิดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็มีกล่องปืนเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าซื้อได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็ลดสูงสุดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเรียกได้ว่าลดเยอะจัดๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็จะได้เล่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็มีการนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟนอกแล้วนะครับแล้วก็เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนใดนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะถ้าอยากเล่นนะครับจะได้เล่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็สร้างขึ้นมาเพื่อสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะครับเนาะก็คือมีเหรียญกรอย่อก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นเป้าหมายเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าน่าเล่นมากๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ ของในนี้นะครับก็มีวางขายเยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะกล่องปืนนะครับเนาะแล้วก็กล่องชุดต่างๆนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นกิจกรรม rank up นะครับเนาะก็คือยิ่งเราอยู่ rank เท่าไหร่นะครับเนาะเราจะยิ่งสามารถซื้อของได้เยอะเท่านั้นนะครับเนาะก็อันนี้นะครับพี่อยู่ rank นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะก็สังเกตได้เลยอยู่ซ้ายมือนะครับเนาะพี่ก็จะสามารถซื้อได้นะครับเนาะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเราอยู่ rank แดงนะครับเนาะเราก็จะได้นะครับในส่วนของ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของตัวละครตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนได้ไปแล้วหรือเปล่านะครับเนาะกับตัวละครตัวนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโกงมากนะครับเนาะก็คือตัวละครตัวนี้นะครับเนาะในอนาคตนะครับก็จะสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญทุกตัวเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่ใช่ในอนาคตนะครับเนาะน่าจะเป็นตอนนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าซื้อได้แล้วนะครับด้วยเหรียญกอร้อยยอดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากเล่นตัวละครตัวนี้นะครับเนาะมันสร้างโล่ขึ้นมานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะก็คือเร็วๆนี้นะครับ จี เอ็ม จะแจกในส่วนของกล่องตัวนี้นะครับเนาะให้แบบฟรีๆด้วยนะครับก็เป็นทางด้านของกล่องตัวละครฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่ามีในนี้ทุกตัวเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะสำหรับกล่องในนี้นะครับเนาะก็จะมีทุกตัวเลยเรียกได้ว่าตัวไหนเข้ามาจะได้เล่นเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าดีจัดๆเลยนะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็จะได้เล่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าสายฟรีนะครับจะได้เล่นกิจกรรมฟรีๆแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนไต่ rank แดงได้นะครับก็คือซีซั่นต่อไปได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับเนาะรีบไต่ rank นะครับเพื่อรับชุดฟรีๆแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของ skin ปืนลูกโม่นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับเนาะก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็มีท่าทางด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของซุดต่างๆมากมายนะครับที่แบบว่าเราสามารถเลือกแลกได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากแลกอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะสำหรับสายไต่ rank นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนยังไม่ได้ไต่นะครับก็รีบไต่ rank ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าการไต่ rank นะครับเนาะก็คือสนุกแน่นอนนะครับเนาะรี rank ใหม่ประมาณนี้นะครับเนาะต้องสนุกแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนุกนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ดูคลิปที่จบแล้วนะครับก็ไปไต่ rank ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็มี skin ปืนเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าให้เราได้เลือกเล่นเลือกช็อปเลือกใช้นะครับเนาะแล้วก็ไต่ rank ให้ถึงนะครับเราก็รับไปแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็มีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเร็วๆนี้ได้เล่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็จะได้เล่นแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสายฟรีรีบหาเหรียญเลยนะครับเนาะเพราะว่าต่อไปอนาคตนะครับเนาะยิ่งจะมีเยอะกว่านี้อีกนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีเยอะจะจัดเลยนะครับเหรียญกรอย่อจะสามารถทำนู่นทำนี่ได้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับพี่ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้นะครับเนาะพี่ขอสักห้าร้อยไลค์แล้วกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็เป็นทางด้านของคลิปวันพรุ่งนี้หรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย